สวัสดีค่ะ นี่ test การ์ดจอ Galax 1050 Ti นะคะ ตัวนี้ต่อไฟ 6 pin test ผ่าน DVD นะคะ มาดูที่หน้าจอแสดงผลนะคะ ใน GPU Z เราเห็นเป็น 1050 Ti นะคะ แรม 4 GB 128 บิตนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามา test FurMark กันนะคะ FurMark เป็นโปรแกรมขับประสิทธิภาพการ์ดจอนะคะ test ที่ความละเอียด 1080 Ti นะคะ 1080 นะคะ
รับซื้อซากแมคบุ๊กไหมครับ ของน้องสาว บอร์ดพังอย่างเดียว
ตอนนี้จะเห็นได้ว่าภาพไหลลื่นปกตินะคะ ยังไม่มีเส้นไม่มีกระตุกนะคะ
ว่า
ตัวนี้ SPF อยู่ที่ 44 ค่ะ ความร้อนอยู่ที่ประมาณ 56 องศาค่ะ การ์ดจอหมุนทำงานปกตินะคะ ไม่มีเสียงดังนะคะ
เดี๋ยวผม
ไอ้ฟุ๊กเมื่อกี้มึงบอกอะไรเสร็จแล้ว
จะ 100% แล้วนะคะ 100% แล้วค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ คะแนนของเขาเนี่ย SPF อยู่ที่ 44 ค่ะ แล้วก็ความร้อนอยู่ที่ 63 องศาเมื่อขับ CPU ถึง 100% นะคะ
ใส่กล่องไซส์ M ใช่ไหม
ก็ยังไม่ดับนะคะ หน้าจอก็ยังไม่ดับ ตัวนี้ผ่านนะคะ